Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me touchdown. It's ready, me for ready for guitar band. What?
เคยเที่ยวไทย
Pump up the music, the man. Pump up the music, Mister Taxi Driver.
เคย เคยเคย เที่ยวไทย
Go on, man.
เคยเคยเคยเที่ยวไทย
That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการเคยเที่ยวไทยนะคะ วันนี้มาพบกับสองจีค่ะ
ซีเคค่ะ
โฟกัสค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลค่
เขื่อนภูมิพล
จังหวัดตากค่ะ
ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่เขื่อนภูมิพล เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรแซ่บๆกันบ้าง
นั้นไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะป้า
ไปค่ะ
อยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
เมื่อยอ่ะ
โอ้ยถึงสักที
That's what I'm talking about.
อุ๊ย
Bump this sound.
อุ๊ย หาดหัวหิน
Yeah.
เรามาหาดหัวหินหาดหัวหิน
อุ๊ยเองทำไมที่ตากอยู่เราอยู่บนเขานะทำไมมันมีหาดหัวหินด้วยล่ะ
ไม่รู้ลองไปดูกันดีกว่าเออไปดูไปดู
โอ้ยลองไปดูค่ะ
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกพึมใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลี
อุ้ยร้อนเนาะ
ใช่แกร้อนมาก
ร้อน
ร่อยดีร่อยดีชอบกองันชอบลันตาเช้าเลือด
เอ้ยฉันรู้แล้วทำไมชีอยากไปนั่งทำไมโฟกัสชีอยากไปนั่งนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมหรอ
ดู ด้วย
ไหนล่ะ
ในโลกมีอะไร
อุ๊ยเขาไม่เห็นเลยนะคุยอย่ามาพูดเรื่องอะไรแบบนี้ดิเองอะ
โบ บอกโฟกัส
แกแกว่าที่นี่สวยไหม
ฉันว่าก็โอเคนะ
สวย เออชอบภูเขาอ่ะ
ฉันไม่คาดคิดเลยอะว่าบนเขาจะมีหาดแบบนี้ด้วยอะ
ลงไปเล่นค่ะถ้าไม่คาดคิดก็ลงไป
อุ้ยไม่เอามาดูสิเขาเขียนว่าอันตรายอันตรายอะไรก็ไม่รู้
หล่อนกลัวได้วยเหรอคะว่าอันตรายอะ
เพราะว่า อันตรายระวังปลาตอดอะไรหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวสองจีลงไปดูดขี้ตะไคร่
เออ ไปซุยตะไคร่
ดูดได้นะดูหุ่นฉันด้วยลอยนะจ๊ะลงไปได้แล้วลอยอย่างเดียว
อ่าเออเออลอยลอย เออเออแซ่บ
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยสวยจริงๆเนาะเออ
Amazing Thailand
น่ามาเที่ยวเนอะเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวแนะนำน่ามาเที่ยวนะคะ
อุ๊ยเดินไปนู่นแม่ฉันอยากไปเจอหน้าฉันอยากไปคุยฉันอยากไปพูดคุยกับเขาว่าฉันชอบมาสองจีทำไงดีอ่ะ
งั้นเราไปแซวกันเลยดีกว่า
พาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน คนลิไทยแหละเขาว่าใจดีตามคืนให้ที ได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
ไม่เกินนะสามวันเจ็ดวันพาสปอร์ต
อุ้ยชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อแล้วแกอยู่ที่ไหนอ่ะ
แล้วเองมาทำอะไรแถวนี้หรอ
อ๋อ
อุ้ย
ขาย
ขาย
ขายบริก
บริการ
บริการขายบริการอะไรอ่ะ
าร
อ๋อ
อ๋อ
อาหารร้านอาห
อ๋อ
ร้านอาหาร
ารเออ
ร้านอาหารตามสั่ง
โอ้ยคิดอะไรกันเนี่ยเอ้ย
รู้สึกตอนนี้ตอนนี้รู้สึกท้องกวางอยากกินอาหารเลย
อยากกิ
เอออยากกิน
นอยากก
นั่นเองอุ้ยวันหิ
อยากกิน
น
ลังเองพาไปได้ไหมร้านเองอยู่ตรงไหนหรอ
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋ออยู่บนเขื่อน
อยู่บนเขื่อนมีที่สวยๆแล้วพ่อค้ายังแซบใช่ไหม
พ่อค้าหล่อเขาชอบ
เออพ่อค้าแซบเออนุชเดี๋ยวลงน้ำอะไรอย่างงี้
เองเขาหิวข้าวอ่ะ
อ้าวอันนี้มีนานุชหรือโลมา
ไม่ใช่โลมานี่ฉลามนะจ๊ะชอบกินคน
ใช่ฉลามนะจ๊ะ เออชอบ
อุ้ยเองเราอะเองนะเถอะมาใกล้ๆเขาก็ได้ระวังมันกินนะ
เออ เออ เราไปกิน
โอเคค่ะหิวแล้วไปกินข้าวกันเถอะ
ไ
ปลา
ไป
ป
ปลา
นี่แหละเมืองไทย ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
Oh, oh.
อยู่ยาวๆไปเลย
Man, I can't wait to come back again, you know. Thank you for showing me everything. Thanks for showing me such a good time. Yes, sir!
พี่แกตอนนี่ฉันจะให้คะแนนนะยายบอกไว้ก่อนมั่นใจอะฉันให้ห้าแต่มันนะอุ้ยเต็มร้อยใช่ไหมแก
ดูดูดูเหมือนนางชอบแดดเนาะที่ชอบแดดเพราะอะไรนะมาพึ่ง
มาพึ่งค่ะ
ตามสัญชาตญาณค่ะ
อุ้ยแต่มันสวยนะแต่แบบ
สวยทำสงสัยทำกับหมอนะหมอที่ทำแบบว่าสับปะเลออะไรอย่างงี้
<laughs> อุ้ยอย่าว่าเพื่อน
ก็ได้อะไรก็ได้ นี่แหละเมืองไทย
หุ่นน่ะไม่น่ามาเป็นนางแบบป่ะ
อุ้ยดูรูปดูรูปดูรูปนี้ค่ะเหมือนเธอกลางเกยตื้ออยู่ตามสัญชาตญาณนะคะ
อุ๊ยทำไมหุ่นแบบนี้ได้มาเป็นนางแบบอะชีส
เนาะชีบอกว่าที่ชีมีหุ่นอย่างนี้ก็เพราะเอาปาก
แกดูปากเขาสิ
เออแล้วก็จะเอาแบบเอาปากซุยซุยตะไคร่แถวนี้ค่ะ
แต่นาง
ชีเลยอ้วนอย่างนี้
น่าตลกอ่ะ
เออ
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลาย
เคยเคยเคยเที่ยวไทย
เคยเที่ยวไทย
ช่วงพ่อค้า
แซ่บ
ค่ะ ก็มีคนมาบอกเราว่าพ่อค้าร้านเนี้ยเด็ด ส่วนจะเด็ดหรือจะแซ่บนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ
ไปค่ะ
Thanks for showing me such a good time. Yes, sir. Wow.
ส้มตำปูปลาร้ามาแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็
And when you see me come back again, me telling all my friends, you know, come to Thailand, me have plenty friends here, you know.
นั่งก่อนดี เอง
See many things, see many people, and plenty of shopping. Blood clot.
ครับ ผมอยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเที่ยวเขื่อนภูมิพลครับที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยครับและยิ่งอากาศเย็นนะครับยิ่งน่าเที่ยวมากเลยครับยิ่งบนสันเขื่อนครับยิ่งสวยงามมากเลยครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ